ที่อยากจะเห็นความถูกต้องในการประกอบกิจการพลังงาน ก๊าซหุงต้มหรือก๊าซ แอล พี จี ที่ผลิตได้ในประเทศ จากลิตรละสิบสองบาท ที่พี่น้องแท็กซี่จ่าย จักรยาน นะครับเลี้ยวขวาไปมุ่งหน้าไปทางสวนลุมพินีนะครับ นี่คือพลังงานหยุดโกงประชาชนได้แล้วนะครับณวันนี้มีการให้ข้อประชาชนที่ใช้ก๊าซ แอล พี จี สำหรับรถยนต์ นะครับที่ทำให้น้ำมันราคา ประชาชนให้เห็นถึงความสำคัญในธุรกิจผูกขาดในกิจการพลังงานของบริษัทปตท.จำกัด จะเจอกันที่นั่นนะครับค่อยๆไปครับค่อยๆไป ในรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่หรือรถส่วนตัว พ่อแม่พี่น้องครับรถนำหน้าเลยนะครับแล้วก็จักรยานตามไปนะครับแบบ นะครับ อ่าเข้ามาครับเข้ามาครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งในการปั่นต้านโลภครั้งที่สองของเรานะครับที่มาถึงจุดหมายที่สำคัญอีกที่แห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะครับเราปั่นมาจากสวนสันติภาพนะครับ เราปั่นมาจากสวนสันติภาพวัน